ขึ้นน้อย ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นอกจากว่าเราไปตามเพื่อนบ้างนะคะ ของผมวิวหายเหรียญหายเยอะอย่าปล่อยฮะอย่าปล่อยหนุ่มอุบลเพราะว่าอะไรรู้ไหมเหรียญกว่าเราจะเก็บได้มันยากค่ะแล้วว่าถ้ามันหายเยอะนี่ก็ต้องมานั่ง support กันใหม่อีกมันก็จะเหนื่อยเยอะขึ้นนะคะยังไงยังไงให้เหรียญผ่านไปก่อนแล้วก็ค่อยมา พัก อีกรอบหนึ่งค่ะก็เลยจะเน้นการไลฟ์บางครั้งก็จะไลฟ์แค่ครั้งเดียว ช่วงสั้นๆครั้งเดียวแล้วก็1 ชั่วโมงครั้งหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็จะไปดู วิดีโอให้ดูคลิปให้เพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นไปไลฟ์เพื่อน เยอะนะคะเพราะว่าจะเน้นที่คลิปมากกว่าเพราะว่าไลฟ์เนี่ยเราต้องเสียเวลาอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เพื่อนก็ จะไม่ค่อยเข้ามาหาเราเพราะเราต้องไปตามดูคลิปเพื่อนก็เลยต้องเอาเวลาไปดูคลิปเพื่อนก่อนนะคะเพราะว่าไม่ฉะนั้นเหรียญก็จะไม่ขึ้นแล้วยอดคนดูจะน้อยลงนะคะยอดชั่วโมงการดู เขาจะดูยอดชั่วโมงการดูของคนที่เข้ามาดูเรานะคะว่า จะ มีคนมาดูมากน้อยแค่ไหนถ้าอย่างเป็นช่วงสั้นๆที่เราทำเนี่ยมันเป็นแค่ยอดวิวยอด ซับขึ้นแต่ ถ้าถามขึ้นเยอะไหมไม่เยอะแต่ว่า เหมือนของอันนี้จะไม่ขึ้นมากนะคะจะขึ้นแค่ประมาณทีละ4ทีละ5นะคะไม่ขึ้นเยอะแล้วก็ที่เห็นวันนี้ก็คือขึ้น 4,400 กว่าๆนี่คือ ไปตามเพื่อนนะคะไปตามเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ไปดูคลิปให้เพื่อนเพื่อนก็เข้ามาช่วยดูคลิป ตอนนี้ประมาณการดูคลิปก็แค่ 6,000 กว่าๆยังไม่ถึงหมื่นเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่รวมทั้งปีนะคะเฉพาะ28วันที่ผ่านมาประมาณ 6,000 กว่าคลิป 6,000 กว่า คนวิวคนดูนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยว่าจะพยายามไปตามดูคลิปเพื่อนดีกว่าเพราะเน้นการไลฟ์ถามว่าเยอะไหมมันไม่ได้ปังเหมือนทางเมืองไทยนะคะตอนนี้มันจะขึ้นแค่หลักร้อย เมื่อวานนี้ขึ้นครึ่งชั่วโมงได้100 กว่า ขึ้น1 ชั่วโมงก็ได้100 กว่า <laughs> ก็เกือบ200แต่ไม่ถึง200จาก 2-3 ครั้งมานะคะ2 วันที่ขึ้นครั้งละ1 ชั่วโมงนี่ไม่ถึง200เลยสักวันหนึ่งนะคะ 2-3 วันมาที่ขึ้น1 ชั่วโมงไม่ขึ้นเลย ขึ้นแต่ว่าไม่ถึง200นะคะแต่ก็ จะพยายามขึ้นให้บ่อย เดี๋ยวจะลองดูนะคะวันนี้ว่าถ้าทั้งวันพี่พิมพ์ขึ้น บ่อยๆเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะคะก็จะพยายาม ลองดูว่าจะโอเคไหมนะคะแต่ว่าจะให้ประมาณ 20-30 นาทีถึงจะ ได้เพราะว่าต้องให้โคลงด้วยนะคะต้องให้โคลงด้วยขอตัวแล้วครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับคุณเบาอุบลนะคะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปช่วยดูคลิปดูไลฟ์ให้เพื่อดันให้นะคะเบาอุบลจะได้เหนื่อยน้อยลงนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะมีของขวัญไป โยนให้นะคะไม่ใช่โยนให้ค่ะไปส่งให้นะคะ นะคะขอบคุณหลายๆนะคะเพราะว่าเราก็ช่วยๆกันเพื่อนๆบางทีทำงานมากแล้วก็ไลฟ์มากเวลาพักผ่อนจะน้อย ก็ทำให้ ซับหายเหรียญหายกันบ้างก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ พี่พิมพ์ก็จะพยายามเที่ยวไปดูว่าคนไหนที่ เวลายัง ไม่ได้หรือว่าเพื่อนๆที่แบบว่าร่างกายไม่ ค่อยดีแล้วก็ไม่มีเวลาจะไลฟ์เยอะไม่มีเวลาจะลงคลิปเยอะพี่พิมพ์อาจจะมีขนมไปส่งให้นะคะก็นิดๆหน่อยๆค่ะเราก็ช่วยๆกันไปเพราะว่าแต่ละเคสพี่พิมพ์จะดูนะคะไม่ใช่ว่าคนไหนบ้านไหนที่เขาปังอยู่แล้วเราจะไปช่วยเขาอันนั้นไม่ค่ะเพราะว่าบ้านไหนปังแล้วเราก็โอเคพี่พิมพ์ก็สงวนสิทธิ์ไปช่วยน้องๆที่หรือว่าพี่ๆที่เขายัง ไม่มีเวลาจะปังนะคะ <laughs> คือไม่มีเพื่อนเข้าไปช่วยเยอะนะคะพี่พิมพ์จะดูตรงนั้นนะคะ สวัสดีจ้ามารีนะคะขอบคุณหลายๆหัวใจบวกๆนะคะ ขอบคุณมากจ้าสวัสดีจ้าน้องข้าวหอมเดี๋ยวพี่พิมพ์ใส่ปาแจให้นะ จะได้ ไปตามพี่ๆเพื่อนๆได้เด้อนะคะ ก็น้องข้าวหอมลองขึ้นแบบพี่พิมพ์นะประมาณ10 กว่านาทีว่ามียอดวิวขึ้นไหมเพราะว่าอันนี้แนวตั้งแล้วก็